สวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะครับในการซ้อมเพื่อจะบินในวันเด็กนะครับ ในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นวันพุธแล้วนะครับผมก็ได้เอาฮอ JR FORZA 450 นะครับมาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะฝึกซ้อมวันนี้แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับก็จะภาพก็จะเบลอๆนิดนึง นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับวันนี้ผมจะใช้กล้องอีกตัวหนึ่งถ่าย ตัวที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยมันเป็นกล้องอีกตัวหนึ่งแล้วส่วนไอ้ตัวที่อยู่ในมือผมเนี่ยผมจะไว้ถ่ายฮอนะครับ ผมจะไว้ถ่ายฮอ ภาพที่ได้ออกมาทั้งวิทยุที่เห็นแล้วก็ทั้งฮอที่บินเนี่ยคือก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ในคลิปเมื่อวานเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูแบบเป็นกล้องโซนี่ตัวนี้นะครับ ผมว่ามันต้องชัดอยู่แล้วล่ะแน่นอนนะครับ ก็ วันเด็กอ่ะก็จะมีเป็นพิธี ในส่วนของ การเปิดงานนะครับก็จะมีตรงช่วงแรกก็จะมีประธานมากล่าวเปิดงานนะครับ ก็จะมีรองนายกไม่รู้จะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มากัน ก็เชิญมาหลายที่แล้วนะครับก็มีนายกอบต.บ้างสจ.ฟ้าบ้างนะฮะ ก็เชิญมาหลายหลายคน <laughs> ก็แต่เราก็จะรอให้พิธีมันเสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดี๋ยวในวันเสาร์เนี่ยผมจะถ่ายเป็นคลิป อีกทีหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูด้วยกับบรรยากาศวันเด็กด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกับ JR FORZA บินแบบ 3D กันอีกนะครับวันนี้นะครับก็ฝึกฝนกันอีกต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับก็จนถึงวันเสาร์ก็บินจริงนะฮะผมไม่ได้บินมาหลายวันอย่างเมื่อวานที่ผมบินนะคือมันก็จะปิ้นๆหน่อยแต่วันนี้น่าจะท่าแต่ละท่าน่าจะคมชัดมากขึ้นนะครับ ก็มันต้องบินบ่อยๆนะครับโอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะฮะ ไอตัวหมวกตัวนี้ของผมเนี่ย มันจะใส่กล้องตัวนี้ได้นะครับเวลาเปิดมาแล้วก็ผมออกแบบของผมเองนะตัวนี้ใครจะเอาไปใช้ก็แล้วแต่นะนี่ครับ แล้วเราก็ใส่ไปแบบนี้นะฮะ นี่ครับแล้วเราก็ถ่าย กดถ่ายปุ๊บแล้วเราก็บินไปแล้วเราก็ถ่ายไปนะฮะ นี่ครับเจ๋งไหมครับเพื่อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันจะได้พอดีเป๊ะเลย นะฮะ ผมว่าความกระชับในแต่ละท่าของผมอะมันน่าจะชัดเจนมากขึ้นนะ เมื่อวานที่ผมบินมันก็บวกที่ลมมันแรงด้วยนะฮะ อ่ะเริ่มเลยนะฮะ จะก้มกล้องลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อจะได้เห็นวิทยุนะครับ ก็1 2 3นะครับ โอเคครับที่ผมจะต้องนับแหละเพราะว่าผมจะได้เอาคลิปมาตัดต่อกันแล้วก็จะได้นับจำนวน1 2 3ที่มันพอดีพอดีนะครับ โอเคเริ่มเลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็บินเป็นตามสไตล์ของผมนะครับ ก็วอร์มนิ้วด้วยการหมุนนะฮะ หมุนมาเป็น invert บ้างนะฮะ เริ่มกระชับขึ้นแล้วนะฮะ ฝีมือก็ยังอยู่นะฮะ ก็ยังพอได้อยู่นะ ถ่ายไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจะต้องมาเปิดดูนะฮะ สำหรับกล้องตัวนี้ผมก็ถ่ายเป็นคลิปยาวไปเลยนะฮะก็ทีเดียวรวดเสร็จแต่ว่าผมจะเอาคลิปสั้นตรงนี้มาตัดต่อมาให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะฮะ ก็ได้อยู่นะฮะเริ่ม ฝีมือก็เริ่มดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะฮะก็เริ่มที่จะ เข้าออกแต่ละท่านี่เริ่มที่จะกระชับมากขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังมีปิ้นๆนิดนึงตรงที่ pirouette flip มันไหลไปทางซ้ายนะเพราะว่า basic การหมุนของผมเนี่ย มันไม่แน่นมันไม่แน่นนะฮะมันก็เลยไหลไปทางนู้นนะครับแล้วก็แต่ผมก็พยายามที่จะดึงกลับมาก็ดึงได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันหลุดเฟรมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่าคิดว่าไม่น่าหลุดหรอกนะฮะเพราะว่ากล้องมันจับได้หมด นะครับก็ภาพก็จะคมชัดนั่งในส่วนของเฮลิคอปเตอร์แล้วก็กับ วิทยุที่ผมเล่นนะฮะ ก็สำหรับในคลิปวันนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ขยับไปไหนเลยนะฮะแต่ผมก็ ยังทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นะแล้วก็ เริ่มที่อยากจะมาเล่นเหมือนเดิมแล้วล่ะเพราะว่าหยุดไปนานหลายเดือนนะครับเริ่มไปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอาหารบ้างอะไรมั่งแต่ตอนนี้รู้สึกว่าอยากกลับมาเล่นละรู้สึกว่าอยากมันเป็นช่วงๆนะฮะบางทีบางช่วงเราก็เบื่อบางช่วงเราก็อยากจะบินอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมาฝึกบินกันอยู่ทุกวันแล้วก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ